อ่าโอเคครับ พอได้ก็ทาฟิล์มวางฟิล์มลงไปเลยครับ วางให้ตรงตำแหน่งนะครับ อ่าโอเคได้วางวางวางตำแหน่งเสร็จแล้วนะครับ ก็รีด เราจะรีดช่วงสันตรงนี้ขึ้นมาก่อน
อย่าลืม
รีดสันตรงนี้ลงมา
ลืมก็เลิก เห็นกำลังเริ่มแข็งแกร่ง
รีดก่อน เสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะมา เก็บตัวนะตัวข้างหลังก่อน พับลงไปเลยครับพับให้มันพอดีนะฮะ แล้วก็ค่อยๆเอายางรีดรีด ปึ๊บแล้วก็ค่อยๆไล่ให้มันเสมอนะข้างหลังอย่าให้ล้นออกไป ไล่ให้มันลงมาแล้วก็ดึงช่วยนะครับใช้ความดึงช่วยลงดึงลงนะครับดึงลงอย่างนี้ อ่าดึงลงแล้ว ดันมันลงมา แล้วก็รีดเลยครับ รีดเสร็จ รีดเสร็จแล้วก็ดันมาอย่างนี้นะครับ ชึบ อ่าอะไรอย่างนี้ ดันมาแบบนี้ครับ แล้วก็ดันตรงนี้ลง
ขอบตู้มันขี้ลาย
ดันมุมนี้ลง
อาสมพงษ์ ขอบตู้มันบ่งาม
เสร็จแล้วนะครับ
ประตูมันบ่งามบ่ว่า
พอมันมีความย่นอย่างนี้ ไม่ต้องไม่ต้องแกะออกหมดนะครับดึงเข้ามาเลย ไม่ก็คลายนิดนึงก็ได้ครับคลายนิดนึงแล้วก็ ดึงเข้าไปเลยดันเข้าไปดันเข้าไป ดันเข้าไปเลยครับ
ไม่น่ามีไม่เป็นเลย
ดันไม่ไปก็ฉีดน้ำเข้าไปช่วยหน่อยนะครับ ดันเข้าไปเรื่อยๆครับ รีดดันเข้าไปเรื่อยๆให้มันลง โอเคครับหนามมันก็จะได้แล้วฝั่งนี้ เราก็จะมาเก็บตัวนี้กันนะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้เราจะต้องจัดมุมนี้ให้มันพอดีนะครับจัดข้างล่างให้มันพอดีกับ ตรงนี้ ให้พอดีแบบนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วก็พับลงไปเลยครับ พับลงรีดลงไปเลยครับ รีดลงเสร็จแล้วก็ ตรงนี้ครับ มุมนี้ มุมนี้ก็ทำให้ลงไปอย่างนี้ ให้ลงไปอย่างนี้ครับแล้วก็ดันตรงนี้ลงดันตรงที่มันย่นๆตรงนี้ลงปุ๊บเสร็จ แล้วมุมนี้ถ้ามัน เบี่ยงมาทางนี้ใช่ไหมครับ ฉีดน้ำ เป่าเข้าไปครับ แล้วก็ แกะขึ้นมาถึงจุด ที่มันล้นเข้าไป แกะถึงมาจุดปุ๊บแล้วก็ ดันมาดันมาให้มันมาแบบนี้ครับดันมา ดันมาให้มันได้ครับ
original ถ้ามันเป็นอีก ถ้าทำไง ลองอีกมันไม่เป็น
พยายามดันมาให้มันได้
เล็กๆแค่นั้น
นี่ครับ ตรงนี้ก็อย่าเพิ่งรีดครับ รีดแค่ครึ่งหนึ่งตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็อย่าเพิ่งรีด แล้วตัวนี้ก็เอาเข้าเข้าไปในเข้าไปในเข้าไปก่อน
พวกนี้ก็ติดเลย
ให้มันพอดีเลยนะครับแล้วก็รีดรีดตัวนี้ รีดตัวนี้เสร็จ เสร็จแล้วดันเลยครับตัวนี้
แต่เวลามันเต็มไม่มันเล็กขึ้นนะ
แล้วทำไมมันเล็กเยอะ
ตัวนี้ดันลงเลยครับ
นี่กระจก
กระจก ตอนรีบตอนรูปไม่เห็นมีตอนติดมัน
ดันลงไปเลย
ใช้ไอ้นั่นเนี่ย
มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ ลักษณะแบบนี้ก็นี่ครับ
ไม่ปล่อยให้
ดันลงยังไงก็ลงครับ
ไอ้
ดันค่อยๆดัน
ที่เราทำความสะอาด
เอาผ้ารองนิ้ว
เป็นรอย
ที่ผ่ามาเด็ก
มันกระจกกระจก
นี่เลย
มันรอยรู้ก่อน
ผ้ารองนิ้วฮะ
แต่มือลูกมันก็ไม่มีครับตอนติดนะ
ผ้ารองนิ้วลูดลูดลงไปเลยตัวที่มันเป็นรอยย่น ดันลงไป ถ้าเป็นลักษณะแบบยังย่นอย่างนี้อยู่เราสามารถแกะข้างบนได้
แล้วอย่างนี้ผมเลยผมไปไกลเลยผมก็เลยไม่อยากให้เขาเอาตัวนี้ไป ไปตั้งรังสิต
ไป ทำไป
แล้วก็ดันค่อยๆดัน
เดี๋ยวหากระจกดำให้เรา
ถ้าไปแล้วไปไกลแล้วเผื่อมีมีปัญหานี่ช่วยเลยนะครับไม่ไกลนะ
ไม่ได้เราเลิกขายไม่ได้
ถ้าจะขายเป็นพวก
ไม่ถ้ามันเป็นช่างติดแล้วมันไม่ใช่ไง
ถ้าถ้าเป็นเวอร์ชันติดเอาติดไปไม่ไม่ดีกว่า
อ่าเดี๋ยวมันก็จะได้แล้วครับแค่นี้
เด็กมัน ไม่เหมาะไง
แต่ผมก็ติดเยอะไปเยอะเลย
ลูกค้าก็บ่นนะ
ปึ๊บ
บางคน
เขาก็บ่นนะเขารีวิว
อ่าแค่นี้ก็ลงแล้วตรงนี้ก็กดลงไปเลยครับตรงนี้
เป็นป่า แต่ผมไม่ติดกระจกขาวไม่เห็นมันมีปัญหา
กดลงไปเลย ถ้ามันเด้งเมื่อกี้เมื่อกี้
ไปลูกค้าบอก มันไม่ใส่ครับ เดี๋ยวให้ลอง
อ่ามันก็จะได้ประมาณประมาณนี้ครับ
ที่ลองแล้วใช่ไหม
ลองมาแล้วติดติดทิ้งไว้อยู่ฮะมันไม่ไม่รู้ตรงอ่ะ
ลองแล้วมันเป็น
ทุกมุมอะไรค่อยเอาไดร์เป่าเก็บได้
โอ้ยมีปัญหาผมไปนะอยู่มาตู่ช้างปกติ
มีฟองอากาศก็ไล่ให้หมดเลยนะครับ อย่าให้มี โอเคครับ